Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแชร์วิธีการเก็บเต้าหู้ยังไงไม่ให้มีกลิ่นเปรี้ยวแล้วก็ไม่เสียง่ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้แข็งนะคะ ซื้อมาจากตลาดสดสองก้อนนะคะ ร้านเดียวกันนะ เรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นเปรี้ยวนิดๆนะคะ ปกติซื้อมาเก็บเข้าตู้เย็นเลย <laughs> ไม่รู้วิธีว่าทำยังไงนะคะ ให้มันอยู่ได้นานๆ ก็มักจะกินไม่หมดเสียก่อนแล้วก็ทิ้งนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีวิธีนะคะ มาทำให้มันอยู่ได้นานนะคะ เป็นสัปดาห์เลยเนาะ ก่อนอื่นก็เอาไปล้างน้ำเปล่านะคะ ให้สะอาดเนาะ พวกถ้ามันมีเมือกนี่ยิ่งต้องล้างให้เมือกออกให้หมดเลยนะคะ ทุกคน จากนั้นเราก็นำมาซับด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ เราใช้น้ำประปานะคะในการล้างนะคะทุกคน โอเคนะคะ พอเราซับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกล่องนั่นเองค่ะทุกคนที่มีฝาปิดสนิทนะ เราอ่านเจอเขาบอกว่ามันมีทั้งสูตรที่ใส่เกลือแล้วก็ไม่ใส่เกลือ กล่องกลมๆเนี่ยเราใช้น้ำต้มสุกนะ เป็นน้ำดื่มต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ ส่วนกล่องสี่เหลี่ยมเราใช้น้ำดื่มธรรมดานะคะ ที่ไม่ได้ต้มแล้วก็ใช้เป็นอุณหภูมิห้องเนาะ กะว่าให้มันท่วมตัวเต้าหู้พอดีนะคะทุกคน กล่องสี่เหลี่ยมเราจะเติมเกลือลงไปสักประมาณครึ่งช้อนชา ปริมาณเกลือขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำนะคะ ถ้าน้ำเราเยอะก็เพิ่มเกลือได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนให้เกลือละลาย ปริมาณเกลือเท่านี้ไม่มีผลต่อรสชาติของเต้าหู้นะคะ คนไปเลยค่ะ เราอยากรู้ว่าถ้าไม่ใส่เกลือกับใส่เกลือมันจะต่างกันไหมนะคะทุกคน จากนั้นให้เรานำเต้าหู้นะคะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ก็จะเห็นว่าน้ำท่วมพอดีนะคะ ถ้าน้ำไม่ท่วมก็เติมลงไปด้วยนะ ให้น้ำท่วมเต้าหู้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราปิดฝานำเข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะ อย่าใส่ช่องฟรีซนะคะ เต้าหู้เนี่ยไม่ควรแช่ช่องฟรีซนะ เพราะว่าตอนที่เราออกมาใช้พอน้ำแข็งละลายเนื้อมันจะเละนะคะ เนื้อมันจะไม่น่าทาน เราแช่ไปประมาณสี่วันนะคะ นี่ค่ะ สี่วันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ กล่องกลมๆนี้ไม่ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใช้น้ำดื่มต้มสุกที่เย็นแล้วในการแช่ ส่วนกล่องสี่เหลี่ยมใช้น้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ น้ำดื่มธรรมดา แล้วก็ใส่เกลือนะคะ จะเห็นว่ากล่องกลมๆที่เราไม่ใส่เกลือ มันจะมีจุดเหลืองๆนะคะ เห็นไหม มันจะเป็นจุดเหลืองๆ แล้วก็ดมดูเนี่ย มีกลิ่นเปรี้ยวนิดๆนะคะทุกคน เนี่ย มันจะมีกลิ่นเปรี้ยวด้วยนะคะ ชัดเลย ส่วนก้อนที่ใส่เกลือเนี่ยไม่มีกลิ่นเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ไม่มีจุดเหลืองๆเหมือนก้อนที่เราไม่ได้ใส่เกลือนะคะ สรุปว่าเกลือนะคะ ช่วยถนอมอาหาร ช่วยถนอมเต้าหู้ได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้วิธีที่ใส่เกลือนะคะ ส่วนน้ำจะใช้น้ำธรรมดา หรือน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วก็ได้ ไปลองทำดูนะคะ